ที่เราตัดตรงกลางออกไปเห็นไหมคะเนี่ยมันออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะหนึ่งหน่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้แม่ก้อยจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกตะไคร้อินทรีย์ ด้วยเทคนิคการทำให้ตะไคร้แตกกอแตกพุ่มสวยนะคะ ได้กินเร็วค่ะ แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ด้วยนะคะ วิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
สำหรับการปลูกตะไคร้กินเองนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ วิธีการปลูกตะไคร้นั้นปลูกได้ง่ายๆค่ะ ด้วยวิธีการปักชำนะคะ การปักชำก็มีสองแบบค่ะ คือปักชำในดินโดยตรงในแปลงได้เลย หรือว่าจะทำการเพาะให้มันมีรากก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปปักชำทีหลังก็ทำได้ค่ะ การปลูกตะไคร้นะคะ จะใช้เวลาตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยได้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ วิธีการปลูกครั้งเดียวแล้วกินได้ยาวๆเลยค่ะ ตะไคร้ชอบแดดนะคะ แต่แดดครึ่งวันก็สามารถปลูกได้ค่ะ ตะไคร้จะชอบน้ำไม่มากนะคะ ชอบดินร่วนซุย และมีแร่ธาตุอาหารเยอะนะคะ ปลูกด้วยปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยคอกจะได้ผลผลิตดีค่ะ ตะไคร้จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ สาม ชนิดนะคะ ก็จะมีตะไคร้หอม ตะไคร้กอ ตะไคร้ต้นนะคะ ซึ่งตะไคร้ที่เรากินประจำประจำทำต้มยำตำแกงต่างๆนานา ก็คือตะไคร้กอค่ะ วิธีการปลูกนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการเตรียมต้นพันธุ์แล้วก็การเพาะต้นพันธุ์นะคะ พอให้มีรากก่อนเนี่ย เราสามารถทำได้ด้วยกันสองวิธีค่ะ ก็คือวิธีแรกก็คือการนำกิ่งของตะไคร้นะคะ มาทำการตัดใบ แล้วก็ตัดรากออกนะคะ แล้วก็นำไปปักชำในดินที่ปลูกนะคะ ในแปลงปลูกโดยตรงได้เลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการแช่น้ำให้เกิดรากก่อนนะคะ ซึ่งการแช่น้ำให้เกิดรากก่อนก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะแปะคลิปรายละเอียดวิธีการทำโดยละเอียดให้ได้รากเยอะๆ ให้ได้รากอ้วนๆนะคะ วิธีการทำให้รากติดเร็วเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ในกล่องรายละเอียดด้านล่างค่ะ หลังจากเราได้ต้นพันธุ์แล้วนะคะ ก็ไปสู่ขั้นที่สองค่ะ ก็คือการเตรียมแปลงแล้วก็การเตรียมดินค่ะ หลังจากนี้เราก็จะปลูกตะไคร้ในแปลงปลูกนะคะ ซึ่งการปลูกตะไคร้เราสามารถปลูกได้ในแปลง หรือว่าในกระถางก็ได้ สามารถปลูกในบ้านนะคะ ไว้เป็นผักในครัวเรือน ไว้เป็นผักในสวนหลังบ้านเราได้นะคะ เพราะว่าตะไคร้เป็นสมุนไพรด้วย แล้วก็ประกอบกับอาหารไทยหลายๆอย่างที่ต้องใช้ตะไคร้นะคะ ก้อยก็จะทำคลิปการเตรียมแปลงปลูกนะคะ แล้วก็การปลูกในกระถางต้นไม้นะคะ ก็มีทำคลิปไว้แล้วนะคะ จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากที่เราเพาะต้นกล้าจนมีรากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำต้นกล้าทั้งหมดลงไปปลูกค่ะ โดยเราจะปลูกในแปลงที่เราเตรียมไว้นะคะ เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว ระยะการปลูกนะคะ กว้างคูณยาวก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตรต่อหนึ่งหลุมค่ะ หนึ่งหลุมเราสามารถปลูกได้ สองถึงสาม ต้นกล้าค่ะ แบบในคลิปนะคะ ก็ปลูกแค่หลุมละหนึ่งต้นกล้า เพราะว่าอยากจะให้เขาแตกกอดี แล้วก็เป็นกอสวยนะคะ ไม่ต้องกอใหญ่มาก แต่ขอให้เป็นกอที่สวยค่ะ ก็เลยปลูกหนึ่งต้นกล้า และเนื่องด้วยก้อยปลูกผักอื่นเสริมด้วยนะคะ ไม่ได้ปลูกตะไคร้อย่างเดียว การที่มีกอใหญ่เกินไปก็เป็นสิ่งที่ก้อยไม่ชอบนะคะ จึงทำให้ก้อยปลูกหลุมละหนึ่งต้นกล้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เราขุดหลุมนะคะ ความลึกของหลุมนี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งคืบนะคะ หนึ่งคืบ แล้วก็ก้นหลุมนะคะ ก้อยจะรองด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ สักประมาณหนึ่งกำมือค่ะ รองลงไปแล้วก็ผสมดินกับปุ๋ยให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เอาต้นกล้าที่มีรากแล้วของเรานะคะ ลงไปปลูกค่ะ โดยที่เราจะปลูกให้ห่างจากดินนะคะ ประมาณสองนิ้วค่ะ นับจากที่รากนะคะ ห่างประมาณสองนิ้ว ไม่ควรฝังต้นตะไคร้นะคะ ลึกเกินไปเพราะว่าการแตกกอจะไม่ค่อยดีค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาที่ก้อยปลูกนะคะ ก้อยก็จะปลูกในช่วงของตอนเย็นค่ะ เพื่อนๆ ให้เขามีเวลาพักผ่อนเนาะ หลังจากนี้ก็จะให้เขา ดูแลรดน้ำนะคะ ให้ธรรมดานะคะ เพราะว่าก้อยใส่ปุ๋ยไว้ใต้แปลงไว้เรียบร้อยแล้ว ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้เขา ดูแลเลี้ยงตัวเองจนโตนะคะ โตก็คือมีมีหน่อสัก สองถึงสาม หน่อขึ้นไปนะคะ ก้อยถึงจะให้ปุ๋ยอีกครั้งนึงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนั้นก้อยจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเนาะ มาอัปเดตตะไคร้หนึ่งเดือนค่ะ นี่ เริ่มเป็นกอแล้วนะคะ เริ่มเป็นกอแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเริ่มจะแตกกอนะ เพื่อนๆสามารถเก็บ อันลูกอันใหญ่ๆนะ ตัดไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวให้เขาแตกแขนงข้างๆ ยิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกนะ นั่นแต่ตอนนี้ค่ะเราสามารถกินได้แล้วนะ ประมาณหนึ่งเดือนเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเนี่ยตัดอันนี้เอานะคะ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาเราก็จะเอาใบแก่อย่างเงี้ยออกนะคะ นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยออก เห็นไหมคะ จากนั้นก็โรยปุ๋ยนะรอบๆโคนต้นแล้วก็พรวนดินให้เขานะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใบเขียวเลยนะ ได้น้ำฝนนะคะ นี่กอนี้ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก้อยเอา นี่เห็นไหม สีน้ำตาลเงี้ยเอาออกนะคะ ออกให้เขา ดึงออกไปเลย ใช้กรรไกรตัดก็ได้มือก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเนี่ยก็โรยปุ๋ยเนาะ ก็ก็โรยปุ๋ยพรวนดินไปแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม หญ้าเยอะก็เอาออกเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเขาก็โตกอใหญ่แล้ว เดี๋ยวได้กินต้มยำแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากอาทิตย์หนึ่งที่ก้อยตัด ตัดไอ ตัดตะไคร้ที่อยู่ตรงกลางออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาให้เพื่อนดูมาอัปเดตนะคะ เพื่อนเห็นจะเห็นว่ากอเขาเริ่มแตกเป็นกอเป็นพุ่มสวยมากขึ้นนะคะ นี่แค่อาทิตย์เดียวนะคะ หลังจากที่ก้อยตัดตรงกลางตรงนี้ออกนะ ตัดออกชึบมันก็จะแตกออกมาข้างๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมกอนี้ก็ค่อนข้างจะอ้วนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะกำให้ดูนะนี่ เห็นไหมคะ กอนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดตกแต่งนะ มันก็จะใหญ่คืออ้วนเห็นไหมคะ แตกกอดีมากเลย นี่ หลังจากนี้ก้อยก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงให้เขาเนาะอาทิตย์ละครั้งหนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ตะไคร้มันไม่ต้องใช้ปุ๋ยมากนะคะ ก็โรยๆรอบๆ เอาปุ๋ยกำมือคว่ำๆนะคะ โรยรอบๆ แล้วก็พรวนดินแล้วก็เก็บพวกหญ้าออก ก็จะทำให้ตะไคร้กอสวยใหญ่นะคะ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ ก้อยมาให้ดูตะไคร้นะคะ ที่เราตัดตรงกลางออกไปเห็นไหมคะเนี่ยมันออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะหนึ่งหน่อ สองหน่อ แล้วก็สามหน่อเล็กๆข้างในอะค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ วิธีการทำให้ตะไคร้แตกพุ่มกอออกข้างๆนะคะ ให้เยอะให้สวยให้เร็วต้องทำแบบนี้นะคะเนี่ย เคล็ดลับดีๆนะคะ ก้อยก็มาแชร์เพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ก้อยกับน้องเกงกีก็มีช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะคะ จะมาประชาสัมพันธ์ให้คุณลุงคุณป้าแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนทราบนะคะ นั่นก็คือช่องชื่อช่องว่ามามาก้อยแม่น้องเกงกีนะคะ ก็จะเป็นช่องไลฟ์สไตล์ของแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ก็จะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นการไปเที่ยว แล้วก็ประสบการณ์เลี้ยงลูกในญี่ปุ่นด้วยค่ะทำลิงก์นะคะอยู่ในกล่องรายละเอียดนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจวิธีการเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นไลฟ์สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ การเลี้ยงลูกการไปเที่ยวต่างๆ นานาพวก vlog นะคะต่างๆ ก็สามารถเข้าไปกดติดตาม แล้วกดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Count one, two, three. One, two, three. And hold, hold your hands. Clap your hands two times. Okay.